สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตากันสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ เป็นการดูดวงช่วงระหว่างวันที่ 17 นะคะถึงวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2567 นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะย้ำกันก่อนค่ะว่าการทำนายครั้งนี้นะคะปิ๊งไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดูเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะว่าจะมีไพ่อะไรแล้วก็ชีวิตเรื่องราวของคนวันอาทิตย์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะปิ๊งจะหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมด12ใบนะคะเป็น12เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ วันนี้ไพ่สีสันสดใสนะ เป็นไพ่ของคนไทยค่ะชื่อไพ่ธัมศิลป์นะคะถ้าเกิดใครสนใจสะสมไพ่ก็สามารถตามไปได้นะคะลองหาข้อมูลนะคะไพ่ธัมศิลป์ก็จะขึ้นข้อมูลอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ได้มาเรียบร้อยแล้วดูสิ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคือตำแหน่งวินาศค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูกันตั้งแต่ใบแรกกันเลย ตำแหน่งตัวตนโอ้โหคนวันอาทิตย์พลังกายพลังใจมาเปี่ยมล้นซะเหลือเกินนะไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาหรือไปโดนยาแรงอะไรนะขึ้นมาในเรื่องของความมุ่งมั่น ความสู้นะคุณพร้อมสู้เต็มที่แล้วคุณมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแหละฉันสู้ไม่ถอยละตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะท้อแท้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องคิดมากละนะคะ เป็นในเรื่องของความมั่นใจนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือดาวอาทิตย์เองเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งแสงสว่างเวลาตอนที่คุณทำอะไรหรือคุณอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการนะในเรื่องของการที่จะให้คนอื่นเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นความสามารถของคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังเลยสำหรับคนวันอาทิตย์ก็คือว่าพอคุณมีความมั่นอกมั่นใจมากเกินไปเนี่ยบางครั้งจะกลายเป็นอีโก้ กลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยยึดมั่นถือมั่นความคิดตัวเองมากเกินไปจนคุณน่ะไม่ค่อยฟังคนอื่นนะคะก็เบาๆลงบ้างนะคะในเรื่องของพลังกายพลังใจมันมาเปี่ยมล้นแล้วแต่บางทีถ้าเกิดเราจะเอาความมั่นอกมั่นใจการตัดสินใจของเราเนี่ยโอ้โหมันจะถูกใจทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้นะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอ่ะมันเลยทำให้อาจจะต้องมีในเรื่องของการปรับตัวบางครั้งการที่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นตัวเองมากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียมันเป็นเหมือนดาบสองคม เหมือนที่เขาพูดกันอยู่เสมอค่ะว่าโดดเด่นแต่เป็นภัยดาวอาทิตย์มักจะมีพื้นดวงแบบนั้นนะเมื่อไหร่ที่คุณสว่างเมื่อไหร่ที่คุณที่แบบได้รับการ support มากเกินไปมันก็จะเกิดการที่จะมีคนอิจฉาริษยาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่มันโดดเด่นก็คือตำแหน่งสุภะ สุภะเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ถ้าเกิดคนที่ทำงานนะคะหรือว่าทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะคะโดยที่แบบเป็นลักษณะของการที่ต้องคุยกับคนอื่นต้องติดต่อต้องเจรจาตอนนี้กลายเป็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะ support คุณนะคะคุณจะคิดคุณจะทำอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าเขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยเขาเห็นด้วยแล้วก็พร้อมที่จะ support คุณเต็มที่แต่ปัญหามันคืออะไรรู้ไหม คนรอบข้างอะ เพื่อนคุณหรือว่าคนที่อยู่ระดับเดียวกับคุณ เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย กลายเป็นว่า คุณโดดเด่นมากเกินไป นะ คุณ พอคุณโดดเด่นปุ๊บ แล้วก็มันเหมือนกับกลายเป็นว่าพอจะมีงานหรือมีอะไรเข้ามาให้ทำเนี่ย ไอ้ความเก่งของคุณเนี่ย มันเลยทำให้ตัวคนเหล่านั้นนะคนรอบข้างเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเอาเก่งนักใช่ไหมงั้นเธอทำงานเลย เอ้ากลายเป็นว่า เป็นไงคะบางทีต้องมานั่งทำงานนะคะนอกเหนือเกินหน้าที่นะคะหรือว่าทำงานที่แบบเกินหน้าที่ของตัวเองนะคะแต่ว่ามันก็จะมีอุปสรรคในเรื่องของการที่จะต้องทำงานร่วมกับองค์กรอื่นหรือร่วมกับคนอื่น เพื่อนร่วมงานคนรอบข้างอาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นักนะคะปิ๊งถึงบอกไงว่า บางทีอ่ะคุณโดดเด่นอ่ะคนก็อิจฉานะคะมันเหมือนกับว่าเขาแสดงออกไม่ได้อ่ะว่าเขาจะแบบทำร้ายคุณด้วยวิธีไหนเขาก็หาวิธีทำร้ายคุณอ่ะงั้นงานเธอที่เธอจะทำฉันก็อาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือแล้วกันมันก็เลยทำให้คุณแบบเหนื่อยแต่คุณสู้นะเพราะใจคุณสู้อยู่แล้วนะคะทีนี้อลิเนี่ยเขาก็จะมากันเป็นกลุ่มมาเป็นก้อนเลยไม่ได้มีคนเดียวสินี่3ผ่านอย่างน้อยแหละจะต้องมีคนไม่ชอบคุณสักกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนี่แหละนะคะมันขึ้นมานะคะหรือก็คือจะมีจำนวนประมาณสัก 1-3 คนอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบโดดเด่นมานะคะชัดเจนเลยว่าไม่ชอบคุณส่วนอีก2คนที่เหลืออาจจะเป็นสายเสียมนะสายอยู่เบื้องหลังนะสาย support นะเป็นแบบนั้นไปก็ให้ระมัดระวังเพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของคนรอบข้างนะคนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานไม่ดีเท่าไหร่นะหรือบางคนทำงานโปรเจกต์นะต่างๆนะต้องมีการคุยต้องมีการดิวเนี่ยมันจะกลายเป็นมันยืดเยื้อมันจะไม่รวดเร็วทันใจนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเรามาดูกัน การเงินนะคะตกมาอยู่ที่ ใบนี้เลยนะคะการเงินเนี่ยอาจจะสภาพคล่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เงินเนี่ยจะหมดไปกับอะไรนะคะเงินจะหมดไปกับสุขภาพเยอะนะแล้วดูสิ ตำแหน่งในเรื่องของมรณะสุขภาพมันก็ขึ้นมานะคะจริงๆแล้วคุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วย อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งคุณน่ะรู้สึกมาแต่คุณน่ะปล่อยแล้วก็มองข้ามไปนะทีนี้พอมันจะเป็นทีเนี่ยมันเหมือนกับคุณใช้ร่างกายเยอะมากเกินไปอ่ะตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องไปหาหมอจะต้องเป็นการรักษาละมันจะไม่ได้เป็นการแค่เหมือนกับนอนพักฟื้นทั่วไปแล้วรอให้มันหายเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่เตือนนะ คนไหนที่มีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังเลยหรือคุณมีความรู้สึกว่าร่างกายบางอย่างของคุณนะผิดปกติแล้วอย่าชะล่าใจค่ะนะคะให้ไปหาหมอเลยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเหมือนกับมีปัญหานะเรื่องน้ำหนักตัวก็ดีนะคะหรือมีปัญหาเรื่องสายตานะบางคนมีสายตาตาผ้าตามัวไม่ได้สนใจที่ตัดแว่นใส่แว่นนะคะกลายเป็นว่ายังไงคะ ตาคุณก็จะมีปัญหามากขึ้นนะคะหรือว่าทำให้ในเรื่องของการเดินทางต่างๆของคุณเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะบางอย่างมันก็ต้องแบบ สละไปนะคะแต่ว่าเงินของคุณเนี่ยยังพอได้ไหมยังพอหมุนไปได้นะคะแต่มันจะหมดไปกับตัวเองนี่แหละหมดไปกับการจ่ายเงินให้กับตัวเองหมดไปกับการดูแลตัวเองแต่ถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้มีปัญหาในเรื่องสุขภาพขนาดนั้นคุณก็อาจจะต้องมีการแก้ดวงนะคะหรือว่าเสริมดวงคุณอาจจะซื้อวิตามินมาทานมาดูแลตัวเองก็ได้หรืออีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะทำบุญโดยการถวายสังฆทานนะเป็นชุดยาเป็นอะไรก็ได้ทำไปแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นการเฝ้าระวังเป็นการป้องกันล่วงหน้านะคะส่วนตำแหน่งเพื่อนนะคะขึ้นมา ในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของเพื่อน คุณอาจจะไม่ได้อิงกับคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะมันเหมือนกับช่วงเวลาหนึ่งคุณอาจจะสนิทกับคนนี้พอผ่านไปนะคะคนเดิมที่คุณเคยสนิทก็หายไปกลายเป็นคนใหม่เข้ามานะคะมันก็จะวนเวียนเป็นแบบนี้ทีนี้มันจะมีทั้งเพื่อนที่ดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ยปะปนกันไปจะพูดว่ามีแต่เพื่อนดีๆก็ไม่ได้นะบางคนคนไหนที่คุณคบแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะบางอย่างเขาดูเอารัดเอาเปรียบมากเกินไปคุณก็จะเหมือนกับห่างจากเขาไปนะแล้วก็มีคนใหม่เข้ามานี่เป็นแบบนี้คุณไม่ได้ยึดติดกับการที่จะต้องคบใครเป็นพิเศษหรือว่า คบคนใดคนหนึ่งนะที่จริงจังเป็นเหมือนเพื่อนแท้คุณเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของมนุษย์นะคะว่าในเรื่องของการคบหากันมันก็มีการ จากมีการแยกย้ายกันไปนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้ทุกเรื่องนี้นะคะส่วนใบนี้น่าจะขยายเพิ่มในเรื่องของ การทำงานสำหรับคนที่อยากจะหางานใหม่เนี่ยมันมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะได้งานไหมมันก็มีเกณฑ์แนวโน้มแต่เดี๋ยวขอขยายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะแต่งานเนี่ยที่คุณจะได้นะคะหรือการเปลี่ยนแปลงงานครั้งนี้เนี่ยคุณอาจจะได้กลับไปทำงานเก่า อาชีพเก่าสิ่งเก่าที่คุณเคยทำนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะขึ้นมาว่าการเปลี่ยนแปลงการย้ายงานครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลดีอยู่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับคุณละนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบทำงานนะเบื่อเจอผู้คนนะหนีงานเซลล์มาตลอดอยากอยู่นิ่งๆบ้างไม่อยากกดดันคุณก็ไปทำงานตรงอื่นนะไปทำงานเอกสารไปทำงานอะไรแต่สุดท้ายแล้วนะดวงชะตามันก็ผลักมาให้คุณกลับไปอยู่ในจุดเดิมอะเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณมีความสามารถนะคะก็ถ้าเกิดย้ายไปก็ไปดูในเรื่องของงานเดิมความสามารถเดิมสิ่งที่เราเคยทำได้ดีมาตลอดนะคะส่วนตำแหน่งพันธุค่ะ นะคะพันธุเกี่ยวกับบ้านนะขึ้นมาเป็นแบบนี้ช่วงนี้อาจจะเน้นในเรื่องของแบบ การทำความสะอาดบ้านนิดนึงรวมถึงในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องให้ระวังค่ะนะคะคนในครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะจนเหมือนกับว่าจะต้องไปรักษานะเข้าโรงพยาบาลหรือว่าคุณอาจจะรับรู้ข่าวคนในบ้านคนใกล้ตัวญาติพี่น้องที่คุณสนิทที่คุณรู้จักเนี่ยเจ็บป่วยนะคะส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยอะไรของคุณเนี่ยมันขึ้นมาอาบน้ำมนต์ถ้าเกิดคุณจะปรับในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะให้เหมือนกับมีแต่พลังงานดีๆเอาง่ายๆเลยไม่ต้องเสียเงินไปทำอะไรนะคะนอกจากทำบ้านให้สะอาดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการพรมน้ำมนต์นะคุณจะไปรับน้ำมนต์ที่ไหนก็ได้เอาแล้วแต่ที่คุณสะดวกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นปิ๊งแนะนำนะปิ๊งแนะนำว่าอาจจะเป็นแบบ เป็นจุดที่เป็น จุดเฉพาะนะคะเหมือนกับการไปรับน้ำมนต์นะตามแบบเสาหลักเมืองหรือว่าเป็นในเรื่องของสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดนั้นๆนะอันนี้ได้หมดนะมาพรมมาเสริมมาแก้นะคะถ้าเกิดทำเนี่ยมันก็จะส่งผลดียิ่งบางคนที่ใช้ในเรื่องของที่อยู่อาศัยของตัวเองทำมาหากินด้วยนะคะ ใช้ในเรื่องของการหาเงินมันก็จะเป็นการที่ไปกระตุ้นในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะส่วนต่อมานะคะในเรื่องของตำแหน่งปุตตะในเรื่องของการคิด การจะทำอะไรใหม่ๆจริงๆแล้วมันเหมือนกับยิ่งคิดมันยิ่งคิดไม่ออกนะ มันเป็นเพราะคุณ active ไงคุณมั่นใจโอ๊ยทำนู่นทำนี่อยากทำไปหมดเลยมันยิ่งคิดยิ่งไม่ออกฉะนั้น อย่าเพิ่งไปคิดมันนะปล่อยตัวตามสบายๆแล้วลองดูว่าเอ๊ะฉันชอบแบบไหนฉันสนใจแบบไหนแบบไหนมันดีสบายๆมันถึงจะคิดได้แต่ถ้าเกิดเครียดนะคุณคิดไม่ออกหรอกนะคะให้คุณไปพักผ่อนก่อนช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเร่งนะจังหวะชีวิตมากเกินไปมันเหมือนกับอารมณ์คุณปลูกต้นไม้อะต่อให้คุณขยันรดน้ำอะเท่าไหร่อะต้นไม้มันก็มีทางโตขึ้นมันก็ต้องรอเวลาเช่นเดียวกันนะในเรื่องของความคิดก็ปล่อยจอยๆไปบ้างนะคะอย่าไปวิตกกังวลอะไรนะคะส่วนต่อมานะคะในเรื่องของความรักนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่นะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังการที่จะมีมือที่3 หรือคุณอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างหรือคู่ของคุณอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ต่างคนต่างไม่เปิดเผยนะคะอาจจะไม่ได้เหมือนถึงแบบการที่จะมีคนอื่นเสมอไปไพ่มองได้หลายมุมเนาะอันดับแรกเลยก็คือมีมือที่3นะคะคุณอาจจะแอบไปเปิดใจไปคุยกับใครหรือคู่ของคุณอาจจะมีคนอื่นเข้ามาคุยหรืออาจจะเป็นความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองก็ได้นะหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะพูดกับแฟนได้ตรงๆแต่คุณแบบอาจจะไปคุยกับเพื่อนไประบายกับเพื่อนหรือว่า ตัวคุณเนี่ยมีการไปปรึกษาในเรื่องของพฤติกรรมในเรื่องของปัญหาบางอย่างนะเกี่ยวกับคู่ของคุณเอาจริงๆนะสิ่งที่ดีที่สุดคือการพูดคุย อะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ใช่อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบคุณลองพูดคุยแล้วลองหาตรงกลางถ้าเกิดคุณรักอ่ะคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้กันและกันอยู่แล้วนะคะ อ่ะต่อมาคนโสด โสดต่อไปแน่นอนนะคะขึ้นมานะถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่เข้ามาช่วงนี้มันก็เหมือนกับ ช่วงที่ไม่ดีอะนะเขาไม่ได้เป็นแบบคู่ที่เป็นคู่บุญแต่เป็นลักษณะคู่กรรมมากกว่านะมันเหมือนกับคุณอาจจะมีการเปิดใจไปคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะคุณอาจจะแบบเหมือนกับเจอคนที่มีความเป็นตัวตนที่คล้ายคุณซะเหลือเกินคล้ายจนทะเลาะกันนะมันเลยทำให้เหมือนกับว่าคุยกันไปมันก็จะกลายเป็นไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่คุยกันก็จะมีปัญหาทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นคนคุยที่แบบคุยคุยหายหายคุยแป๊บนึงเอ๊ะรู้สึกคนนี้คุยแล้วรู้สึกไม่ใช่ฉันถอยหน่อยดีกว่านะเขาก็ถอยเหมือนกันนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่ายังโสดอยู่นี่แหละแต่ว่าจะแบบถึงขนาดไม่มีใครคุยเลยไหมมันก็ไม่ใช่นะคะ แล้วก็เรามาดูถึงในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดีกว่าตำแหน่งสุดท้ายละนะคะ ลาภะตำแหน่งโชคลาภโอ้โหตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาไพ่จะแรงไปไหนอะ <laughs> ถ้าเกิดคุณหวังในเรื่องของโชคนะโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเนี่ยมันยากนะมันขึ้นมามันมีแนวโน้มไหมมันมี100%ให้แค่ประมาณสัก 20-30% น่ะแต่ถ้าเกิดจะไปหวังแบบโอ้โห6ล้าน12ล้านมันไม่มีค่ะนะก็เอาแค่แบบหวังตามแบบหน้าดวงแล้วก็ตามกำลังดวงของเรานะคะทีนี้สื่อนำโชคจะมาจากไหนสื่อนำโชคจะมาจากความตายนะคะถ้าเกิดแบบบางคนอาจจะมีญาติพี่น้องหรือว่ามาจากในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคนรู้จักของเราอาจจะไปแอดมิดนะนอนในโรงพยาบาลก็ว่ากันไปตรงนั้นแหละเป็นสื่อนำโชคนะคะส่วนนะคะในเรื่องของเลขนำโชคเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้นะคะทั้งหมด4ใบนะคะมาดูกันค่ะว่าเลขนำโชคของคุณนะคะในช่วงเวลานี้จะมีเลขอะไรบ้าง1 2 3 4เรียบร้อยละมาดูสิ8 3 1 6นะคะอย่าลืมนะ8สามารถแทนค่าเลข3ได้3สามารถแทนค่าเลข8ได้แล้วก็เลข6แทนค่าเลข9ได้นะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปง่ายๆค่ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
What you're looking for.